สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราหองานมหากร
ฮองานฮาก่อน
กับช่วง
Regency
Regency กลับมาอีกครั้งแล้วกับการ React แต่ว่าวันนี้จะพิเศษไปนิดนึง
เพราะว่าอะไรแม่
เพราะว่าวันนี้ Law of Attraction เป็น EP ที่ 8 แล้ว ซึ่งเป็น EP สุดท้าย ใจมันก็จะวิววิวนิดนึง
แล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่
เป็นตุ๊กตาตัวนี้เองค่ะ ไม่ใช่เป็นน้องอุ
เป็นน้อง้อุ้ม
ม
น้องจะดังแล้วน้องจะดัง
ต้อง ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยมึงบอกสิมึงมีลายเซ็นยัง
ยัง จะดังแล้วแต่ไม่มีลายเซ็น
โอเคจะดังแล้วแต่ไม่มีลายเซ็นเอาเป็นว่า EP นี้ก็คือจริงๆแล้วมันเป็น EP ตอนจบแล้วใช่ไหม ซึ่งพวกเราก็ไปทำการบ้านมาแล้วแล้วก็รู้สึก่ว่าเอ้ยซีนนี้ละจ้ะที่ฉันชอบ
ใช ใช่
ไปเลยไหมไปเลยไหม
ไปเลยจ้า
ไปเลยจ้าพี่สาว
อุ้ยเขาเป็นฝั่งเป็นฝากันแล้วมึง
เห็นตั้งแต่ยังไม่รักกันน่ะ
เห็นตั้งแต่ยังโอ้โห
โอ้โห
โชว์ไม่ไหว
อุ้ยแล้วแบบลูบมือด้วยอ่ะแม่
โนดิ
ขอบคุณนะ ผมก็ขอบคุณคุณเหมือนกันนะ ดีใจจังที่มีคุณเนี่ยนะ
หวานไปป้าแก จูบเลย
คุณย่า
จูบเลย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  เลิศ ending ของจริง
น่ารักอ่ะดูดิ แล้วดูหน้าฟิล์มนะ
ตัวแค่นี้อ่ะฟิล์มอ่ะ
โอ้โห
อ้อยสุดๆ
เหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทาน
ซีรีส์ร้อง
โหมาก
นอนฝัน
คู่นี้มี something ป่ะเนี่ยมึง
อืม
นั่นน่ะดิ
เหมือนเลย
เนาะ
เทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เธอ ได้ตกหลุมรักเธอ
แล้วเพลงมันเข้ากับบรรยากาศมากเลยเนาะเพลงเนี้ย
เคียงข้างกัน
โอ้
กูยังดูเขาอ่ะดูดิ
มาวิน
เธอที่อยู่ หัวใจของฉัน
แล้วดูคู่นี้ดิ
นี่ พ่อตายแล้ว happy เลยกูงง
คุณหนูของผม
เธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อ
Why? Where you are?
ไรสถานใด
ไม่ตายละ
เสียวหู เสียวหู
แกก็เวอร์เกิน
ไม่ต้องกินแล้วมั้งป๊อปคอร์นอะ
อุ๊ย
นี่ก็โลกทั้งใบก็มีกันอยู่สองคนเนี่ย
อุ๊ยแม่เขาจูบกันแม่
อื้อหือ
อยากกินป๊อปคอร์น
ที่หล่นนะนะ
เนี่ยมันดูเป็นคู่คู่ละแม่
อืม
เนาะ
ยากเรายากกูคู่กับใครเนี่ย
ย่านั่งอยู่ไง
อ๋อ
เธอทำให้โลกมันหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตา
ตุ๊กตา
อันนี้ตัวแทนของน้องสาวแล้วก็ไอ้หลานสาวแล้วก็แม่ปะ
หลานสาวกับแม่ ว่าตุ๊กตาก็คือเป็นของข้าวหอมใช่ไหมแล้วก็ตุ๊กตาก็เป็นของ
เออ แม่
ที่ให้ชาญมาตอนเด็กๆเอ็นดูอ่ะ
แม่แม่ทนาย จริง
รักคุณนะ อย่าใจร้าย
ใจร้ายจริง
ผมก็รักคุณเหมือนกัน
แต่ชอบที่แบบเขาแบบ support กันดีมากเลยอะ
ไอหมาบ้าเขาบอกไอหมาบ้าแก
หรือว่าเขาเป็นแฟนกันวะ
ฉันว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกันนะ
เซนเซกับซิวี่อะ ดูดิ
น่าจะใช่แหละอ๋อ
โอ้
ให้รู้ว่าฉันก็แต่งจากพี่สาวอย่างงี้
ว่าแล้ว
เฮ้ย
เป็นไง
กูเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าตอนดูตอนเต็มอ่ะฉันไม่ได้ดูฉากที่เขาโชว์แหวน
ฉันก็ไม่ดูฉันอยู่ไหนอะ
อุ้ย
กูไป
ไปล้างถ้วย
เออ คือแอบดูตอนพักไงไม่ได้อะไรแอบดูตอนพักเออแม่เรากูรู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นแบบเขาเรียกอะไรเหมือนทำให้จบลงตัวทุกคู่อะ
ใช่ อืม
ทุกคู่ก็คือแบบ ending ยกเว้นเยสสอ
ที่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยนะ แล้วแบบ
คนใดตายเพราะขันนะมึง
แต่ว่าอ๋อขัดจนตาย
ไม่ใช่โดนขังจ้วกโดนขังจ้วกค่ะ
อ๋อ ก็คือแล้วข่าวที่ออกมาก็คือบอกว่าอะไรนะผูกคอตาย
ผูกคอตาย
ผูกคอตายแต่ว่าทนายเป็นคนทำให้เขาตายในคุกหรอทนายไปจ้างคนในคุกฆ่าหรอ
อืมใช่
คือตอนที่ดูอ่ะมันจะเป็นตอนที่แบบว่าทนายชาญอะไปหาสส
อุ้ย เออ อ่าใช่
ในคุกใช่ปะแล้วก็ไปแล้วสสบอกว่ามึงอะเอากูไว้ที่เนี่ยได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวกูก็ได้ออกไปแล้วทนายชาญก็บอกว่า
อ๋อ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกแล้วก็ยิ้มมึงยิ้มยิ้มแบบ
เออ
ยิ้มแบบมีพิรุธ
จ็อกเกอร์อ่ะ แล้ววันแล้วคือตกลงคืนนั้นก็คือตกลงคืนนั้นอะไรอะตกคืนนั้นก็คือฟะฟะฟะเลย
ตายเลย โดนควักเลยเออ
อืม
แต่ว่ามันก็ทิ้งสงสัยเหมือนกันนะตกลงว่าทนายชาญน่ะจ้างคนเข้าไปฆ่าสสในคุกเหรอ
ฉันว่าน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าน่าจะเป็น feel แบบว่าขัดผลประโยชน์กันหรือเปล่า
กับในคุกเองใช่ไหม
ไม่น่าจะกับในคุกน่าจะกับข้างนอกแล้วมึงแล้วเขาอะมีศัตรูเยอะแยะจะตายอาจจะไม่ใช่ทัน
อ่า
อาจจะเป็นทนายชาญส่วนหนึ่งในการที่แบบ
อืม
ไปคุยไปพูดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าการที่
อ่า yes
จ้างให้คนในคุกมาฆ่าฉันว่าอาจจะไม่ใช่ทนายชาญ
ไม่ใช่แบบนั้นเอออาจจะเป็นการขัดผลประโยชน์
ใช่ ใช่
เธอว่าไง มัน
มันพอดีกัน
อ่ามันมีการเตือนกันก่อนมาหน้านั้นใช่ไหม
อ่า อ่า
อืม
อาจจะเป็นจ้างคนข้างในฆ่าอ่
อ
เออ
ื
า
ม
แต่ว่าถ้าแบบทนายมีส่วนเกี่ยวข้องอะทนายมันก็จะแบบเหมือนไม่ใช่คนดี100%ป่าวะ มันฆ่าคนเลยนะเว้ย
ก็ใช่
แต่ใดๆก็คือเธอทำผิดเธอฆ่าเด็กค่ะ
แล้วไม่ได้ฆ่าเด็กแค่คนเดียวฆ่าไอ้นี่ได้ไงนักข่าวด้วยไงที่ฆ่าแล้วก็เขาไปลอยน้ำอ่ะ
อืม เออ
อื
เออ
ม
อืม
คือ feel แบบฆ่ามาหลายคนก็สมควรแล้วที่บทลงโทษอ่ะมันจะมาจบที่ตรงนี้ถูกปะ
อืม อืม ใช่
อืมแต่จริงๆในชีวิตจริงมันก็ควรไปต่อกันในชั้นศาลแหละ
ก็จริงเออใช่แต่เราคุยกันว่าน่าจะมีแบบขึ้นลงขึ้นศาลกันแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้น
อืม อืม ไม่มีเลยไม่ได้ขึ้นเลย
สรุปก็คือตายก่อนก่อนจะได้ขึ้นศาล้
โอ เอางี้ดีกว่ามีซีนไหนของ EP นี้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจดจำมันต้องจดจำอาที่อุ้มก่อนเลย
อ่า
อืม
เป็นไงเด็กใหม่
หนูอ่า
เด็กมา
รับน้องรับน้อง
หนูชอบซีนที่ดาวินใช่ไหม
อ่าดา
อ่า
เออ
วิน
ที่มันเปิดการ์ดออกมาแล้วมัน
ร้องไห้อะนะอ๋อ
ร้องไห้ใช่
ก็เป็นซีนที่เราเอามา react นั่นเอง
เออไม่เพราะซีนนั้นมันน่าเอ็นดู
ใช่
เขาก็น่าสงสารนะมึงเขาเป็นคนที่ support ทนายชาญมาทั้งชีวิตอะ ทั้งชีวิตของทนายชาญนะมึงอีกครึ่งหนึ่งหลังจากที่แม่เขาตายไปแล้วเขาก็เป็นคน
เออ
support ทุกอย่างอะ
ใช่ ก็คือเปิดจากเปิด EP 8มา มันก็จะเป็นจังหวะที่ทนายชาญน่ะฝาก ตัวของ ตินเองให้กับตัวของดาวินขังไว้ใช่ไหมเออแล้วดาวินก็บอกว่า
อืม ดาวิน ดูแล อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรักชาญเท่ากูหรอกไม่มีใครรู้จักชาญเท่ากูหรอก
เออ
แล้วตินตอบมาว่าไงถ้าเขารักมึงจริงทำไมเขาเลิกกับมึงล่ะจ๊ะ
เออ ยายตินก็ปากแซ
ปากแซ่บ
บปากแซบชอบมาก
ตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วนะลากหัวเตียงมา
แต่ก็คือแบบฉันรู้สึกว่าแบบว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่แบบ support ทนายชาญโดยที่ไม่หวังผลอะ
อืม
คือแบบตัวเองรักอะแต่ว่าเลิกกันไปแล้วก็ไม่ได้หวังว่าแบบเออเธอจะกลับมารักหรือว่าแบบบังคับให้
อืม
อืม
เธอแบบมารักอะเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องอื่นอะ มันมีอำนาจต่อรองนะแบบว่าอยากให้ผมช่วยเหรอคุณก็กลับมาคบกับผมดิอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงแต่ด้วยความดาวินเองอ่ะเขาก็เป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นั้นเหมือนกันนะเขาสามารถต่อรองอะไรได้หลายๆอย่างเพื่อจะ
เออ อืมอืม ให้ทนาย
ช่วยทนายชาญได้แต่
อืม
อืม
เขาก็ไม่ต่อรองไง
ใช่ เออ
เออแถมยังเป็นแบบ กูชอบอ่ะกูชอบดาวินอ่ะ
เขาน่ารัก
จริง น่ารักเขาเหมือนแบบเหมือนส่งตินไปหาทนายชาญแบบ
<laughs> ใช่
ดีๆอ่ะ
แล้วคุณคิดดูว่าขนาดไปส่งอ่ะยังขับแบบขับเครื่องบินไปส่งอ่ะ
น่า
อืม
พี่สาวแจนมีซีนไหนที่ชอบใน EP นี้ไหมคะ
EP นี้ฉันชอบตอนที่เขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกัน
อ่า
เออมันเป็นแบบ คือจากที่ดูดูอ่ะคิดอยู่แล้วว่าทนายชาญคือเป็น แม่สาวตัวเล็กตัวน้อย
อ่าตัวเหลือแค่นี้ตัวเหลือแค่นี้
แล้วพอถ่ายพรีเวดดิ้งโอ้
ตัวเหลือนิดเข้าไปอีกเออนิดเข้าไปอีกแม่เห็นแบบท่าเขาปะเขาแบบบิดเอวโอ้โห
ทำไมอีก
เอ็นดูไม่ไหวเอ็นดูไม่ไหว
สมมง สมบทบาทมากฟิล์มคือสมบทบาทมาก
แล้วแบบว่าแล้ว คือเขาแสดงได้ถึงบทบาทที่แล้วก็ผลงานของเขาแต่ละอย่างก็คือเอาจริงๆคือเรื่องผู้ชายฉันยังไม่ได้ดูแต่ฉันก็ว่าเขาน่าจะไม่หวาน
อ่า ไม่ได้หวานขนาดนี้หรอ
ขนาดนี้เออน่าจะไม่ได้หวานขนาดนี้
แต่รู้สึกว่าซีรีส์ที่สองคนนี้เล่นอ่ะเขาน่าจะเริ่มไต่ระดับความหวานเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะเพอเผลอๆเดี๋ยวเรื่องหน้าอาจจะมาหวานกว่านี้ก็ได้เออ
อืม เอ้ยเพราะว่าอะไรพอเราไปแฟนมิตมาเอ้ยไม่อยากจะเมาเลย
เอ้ย ก็ยังไม่ต้องเมาเพราะงั้นอะ
อะ <laughs> ขอเมานิดนึง
อ่าเมาเมาเมา
เพราะว่าคือตอนที่ไปอ่ะมันจะมีแบบประโยคประโยคนึงก็คือว่าหนึ่งปีหนึ่งเรื่องอ่ะ
อื
ที่เราเดากันว่าเอ๊ะหรือว่า
ม อื
เขาจะออกละครมาปีละหนึ่งเรื่อง
ม หรือว่าปีหน้าก็จะมาอีกเรื่องหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
อืมไม่แน่
่
ไม่แน่ค่ะ
อืมเพราะว่า มินรักแฟนเพลงเขาอะ
โอ้แต่แฟนคลับเขาล้นหลามมาก
อัดแน่นมากใช่ ไปนี่อย่างนี้แล้วนะเออ
เออตอนแล้วบอกเลยนะว่าตอนแบบพอไปถึงงานนะรู้สึกว่าโหคนนั้นก็มาคนนี้ก็มาแล้วเอาจริงๆอ่ะแบบเหมือนเป็นคนละ generation ด้วยอ่ะแบบว่ามีทั้งแบบว่าผู้ใหญ่เด็กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งแบบรุ่นใหญ่อ่ะเออ่
ใช่ ใช
แบบโหคนรักเขาแบบทุก gen จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ น่ารัก
น่ารักแล้ว
แล้วคือมากันทุกแบบทุกจังหวัดในประเทศไทยอ่ะแม่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ
เออ อืม
ต่างประเทศก็มีมาแม่จีนอย่างเงี้ยก็
อืม
อืม
มา
เออใช่แล้วคนที่พวกฉันสัมภาษณ์ไอ้อุ้มเขามา
เออ
อืม
จากไอ้มีเชียงใหม่คน
มีเชียงใหม
อื
นึงแล้วมา
่
ม
จากสุราษฎร์ปะสุราษฎร์อีกคน่นึง
สุราษฎร์ใช อืม
แล้วมาแฟนมีตอ่ะแบบสุดยอดมากแต่ละคนอ่ะเออ
ใช่ อืม แล้วแฟนคลับเขาน่ารักมากน่ารักทุกคน
จริง
welcome พวกเราทุกคนเลยเนาะ
welcome ต้องขอบคุณแฟนคลับมากที่แบบวันนั้นก็คือต้อนรับเราดีมากแล้ว
เออใช่ ใช่
พวกฉันไปกับอันนี้ค่ะคุณยูค่ะ
อ
ยายยู
เออ
ืม
ก็คือเฮ้ยพี่ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยกูเอ้ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันจ้าพี่สาว
นั่งนั่งอยู่ในคอนแฟนมียังไงอุ้ยพี่ตื่นเต้นมากเลยไฟฉายมาอุ้ยพี่ตื่นเต้นโทษนะเจมฟิล์มยังไม่ขึ้นเวทีเลยพ่อ
พอกูตื่นเต้นนำไปแล
เออพ่อกูตื่นเต้น้ม
ว
กกูงงมากพูดได้ตื่นเต้นจนจบงานพ่อกูยังไม่หายตื่นเต้นเลย
อืม
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่แบบว่าเราได้ไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย
งง ใช่ อืม
อ่ะส่วนฉันมีซีนที่ชอบใน EP นี้ฉันชอบซีนที่เขาขอกันแต่งงาน
อื
ฉันน่ะไม่คิดว่าเรื่องเนี้ยมันจะมาถึงขั้นแบบว่าแต่งงานอะไรเงี้ยนึก
ม
อืม
ว่าจะมาจบแค่เรื่องแบบคดีความอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอมันแบบมาถึงแต่งงานแล้วก็รู้สึกว่าอยู่บนคอนโดหรูอ่ะมึงอยู่บนคอนโดหรูคอนโดสูงแต่เยตินเขาก็คือเอากีตาร์แล้วมาเล่นเพลงอีสานค่ะ แบบตัวตนมากนี่คือตัวตนเยตินมากเพราะว่าอะไรที่บ้านขายอาหารอีสานด้วยไง
อ่าใช่ใช่
เขาก็อยากจะโชว์
อืม
ใช่
แบบเขาเรียกอะไร
เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของแบบบ้านเกิดใดๆอะไรเขาเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นเพลงอีสานที่ดูโรแมนติกมากแกก็
อืม เออ ใช่
เวอร์เกิน
แต่เอ็นดูเขานะแจมอ่ะเขาเป็นผู้ชายแบบซื่อๆอ่ะ
อันนี้พูดถึงแจมไม่ใช่ตินเลยใช่ไหม
แจมในชีวิตจริงใช่
ดูเป็นผู้ชายซื่อๆเนาะ
เออเป็นผู้ชายซื่อๆแล้วแบบว่า น่าแกล้งอ่ะเอาจริงแจมน่าแกล้งมากเลยนะ
แล้วฟิล์มก็คือขยันแกล้งแจมมา
ใช
กเดี๋ยวเขาก็แย่กันเดี๋ยวก็แย่กันอ่ะ
่
มันก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับ Law of Attraction เนาะขออีกหนึ่งคำถามเพราะในเมื่อเราไม่มีอะไรจะมาเดากันแล้วแม่เอาเป็นว่า
อืม อืม
ขอประโยคหนึ่งที่มันแบบรู้สึกว่าแทนใจเรื่องนี้
อือหือ
เป็นไงเป็นไงอายุมายังอายุมายังอ่ะไม่เป็นไรถ้าสองคนคิดไม่ออกกูก่อน เดี๋ยวกูจะพยายามคิดให้ออกตอน้นี้เอาเป็นว่ารู้สึกว่าประโยคนี้น่าจะเหมาะกับเรื่องนี้ก็คือ
อืม ได
ความรักชนะทุกสิ่ง
แล้วชนะจริง
ใช่เพราะว่ามันเริ่มจากการที่ติน
อ่า
กับชาญรักกัน
อ่า
แล้วตินเนี่ยพยายามจะเปลี่ยนแปลงชาญให้ชาญเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยความรักจ้ะอ
ก็จริงก็จริง
ื ม อื
ก็ถูกต้องไม่แล้วก็เรื่องแบบว่าเขาแบบว่ามาชนะคดีความอะไรต่างๆอ่ะเป็นเพราะความรักของคนสองคนที่ร่วมมือกันด้วยนะ
ม ใช
อื่ม
เอาถ้าเป็นฉันหรอฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเหมาะกับคำนิยามว่า คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ
เออ ก็จริง
เพราะว่าเอาจริงป้าตินอะเสี่ยงเสียชีวิตอะหลายรอบแล้ว
ใช่
ใช่
ตั้งแต่ที่ enjoy แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์
เออเป็นไงเขินเขินเขาขับมอไซค์มาเมาด้วย
เมาด้วยเมาด้วย
เมาด้วยขับมาเป็นตัวเอสเลยเป็นกูนี่อืมกูอืมสักทีนี้ตรงๆไม่ได้ไง
ไม่แล้วมันก็แบบมีแบบเสี่ยงตายหลายรอบมากแล้ว
เออใช่
ทนายชาญเองอ่ะก็คือเขาก็เป็นคนดีระดับหนึ่งนะ เขาเกือบจะโดนแล้ว
ใช่
ตรงเนี้ยแต่ว่าเยตินก็คือมาแบบ
เอ
นี่ไง
อืม
อ
ช่วยไว้ทัน
มันก็เลย มันก็เลยรู้สึกว่า แบบเหมาะกับคำนี้แล้วก็ตอนที่อะไรนะ
อืม
เขาไฟไหม้อ่ะสำนักงานเขาไฟไหม้ก็คือคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไง
อืม ใช
ก็โดนช่วยอ่อกมาได้ มาน้องโอมคาดหวังนะ
อืม ของหนูขอสามคำแล้วกัน
น
ได้แต่นิ
สั้น
ะ
ยามมาลูก
ๆจะได้ไม่ยาวมาก
เออ
ได้
<laughs> หวาน
ยังไง
เออ
สุดๆ เพราะว่าคู่เขาก็คือหวานมาก
เออ ใช
หวานมาก
ใช่ อืม
ออยเรียกแม่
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 อืม
มดขึ้น
เลย ใช่หมดน้ำตาลยังหวานไม่เท่าคู่ตินกับชานนะจ๊ะ
ใช่จ้าเอาเป็นว่าแฟนคลับคนไหนที่ดูเรื่องนี้จบอะแนะนำให้ไปตรวจเบาหวาน
เออ
พอรู้สึกเลยว่าความหวานจากในจอมันแบบมันเยอะ
มันเข้าเส้นเลือด
มันเข้าเส้นเลือด
มันเข้าเส้นเลือดอืม
รู้สึกว่าแต่อันนี้ก็จริงแล้วไม่ใช่แค่คู่ตินด้วยนะคู่อื่นก็หวาน
อืม
ใช
ใช่คุณก็หว่าน
ไม่ว่าจะเป็นคู่อะไรนะบริการกับคุณหนู
คุณหนูใช
เขาอะ
่
แล้วก็จะเป็นคู่ซีวีกับเซนเซอุ้ยซีวีกับเซนเซนี่กูงงมาก
กูก็งง
ตอนแรกกูนึกว่าเขาแบบว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็แบบว่ามาช่วยกันทำภารกิจนู่นนี่นั่น
ตอนแรกอะฉันอะคิดว่าซีวีอะเป็นแค่นักร้องในผับของเซนเซด้วยซ้ำเพราะว่าตอนที่แบบมันเกิดเรื่องเกิดอะไรมาเขาไม่ได้มีแบบปฏิกิริยาว่าเอ้ยฉันสองคนเป็น
อืม อืม
จำซีนกันน
แฟนกันนะ
อ่
ะ
เอ
าก็จริงก็จริง
ออย่างนี้ อืม
นั่นแหละแล้วก็ เอยใดอ่ะก็คือคิดว่าหลายคนอ่ะคงได้ดูไอ้ Final EP ไปแล้วอาจจะได้ดูจากตอนที่ฉายสดช่องวันหรือว่าได้ดูตอนที่ไปอะไรนะ Final EP ที่ไปดูในโรงอ่ะกับแจมฟิล์มอ่ะ
อืม อืม แฟน ใช่
อืม
อืม
อาจจะมีหลายคนได้ดูไปแล้วพวกเราเองก็รู้สึกว่าได้ดูไปแล้วเหมือนกันแหละ
ใช่
ก็รู้สึกแบบอุ้ยชอบเนาะเรื่องเนี้ยแล้วก็เสียดายที่แบบว่ามันมีแค่8
น่ารัก
ตอนอ่ะ
ใช่ ยังแบบยังจุความหวานไม่อิ่มเลยอ่ะ
เอาไงอ่ะแม่เอายังไงอ่ะช่องวัน
อืม
เอายังไงช่องวัน
เอาเป็นว่าครั้งหน้าหรือในปีหน้าปีถัดไป
อ่า
มีผลงานของสองคนนี้ออกมาอีกเราสัญญาว่า
เราจะ react
เราจะกลับมา react ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
นะคะเพราะว่าตอนนี้เอาจริงทางออฟฟิศเราอ่ะก็คือแจมฟิล์มแจมฟิล์มแจมฟิล์ม
เออ แจมฟิล์มแจมฟิล์ม
เป็นไอ้เต้าแมวน้อยกับหมายักษ์ไปละเรียบร้อย
หมาเออเอ็นดูหมายักษ์มาก
เอ็นดูหมายักษ์มากจริงๆโดนตกแรงเวอร์
อื ม
อ่ะมาเมาไอ้นี่หน่อยไหมแม่เรื่องเราไป meet อะเมาเล็กๆน้อยๆเมาเล็กๆน้อยๆเล่าให้อุ้มฟังละกันไอ้
อืมเมาเล็กๆน้อย
อืม
ๆอ่
อุ้มไม่ได้
เสียดายมากหนู
า
ไป
ไม่ได้ไปเลยอ่ะ
เออ
ถ้าเธอไปนะเธอจะ joy มากเพราะว่าเขาแบบมีการแสดงด้วย
ใช่ ใช่
ฟิล์มเล่นอะไรนะฟิล์มร้องเพลง
ฟิล์มร้องเพลง
เหมือนเป็น feel เหมือนโอเปร่าเลยแม่เขามีไอ้นี่ด้วยไวโอลิน
ใช่ดนตรีสดมันเป็นดนตรีสดอืม
มีดนตรีสดมีเป็นไวโอลินมีเป็นเป่าแซกโซโฟนอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีประสานเสียงด้วย
เหมือนเทพเจ้าเลยมึง่เขาใส่ชุดขาวแล้วก็ร้องเพลง
ใช แล้ว ใช่
อย่างเงี้ย กูได้ยิน หัวเราะเบาหน่อยมึงหัวเราะเบาหน่อย
แล้วแบบ ฟิล์มแต่ขอโทษนะคะฟิล์มไม่ได้ร้องอย่างนี้ ฟิล์มไม่ได้ร้องอย่างนี้
เออ
จากใจคนที่ไปงานด้วยกันฟิล์มไม่ได้ร้องอย่างนี้
พี่ไม่เล่าอย่างงี้เนาะ
confirm เลย
โอเคโอเคโอเคโทษทีโทษทีอะแล้วแจมทำอะไรเดี๋ยวเล่าให้น้องมันฟัง
เอ อ
อืม
แจมก็จะมีเป็นเล่นดนตรีเหมือนกันแต่ของเขาน่าจะเป็นเล่นกีตาร์ไฟฟ้า
อืม
เปิดด้วยกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็จะมีการแบบเต้น
เออ
cover เพลง
อืม
มีแรปด้วย
อืม
อื
ใช่
ม
แล้วจบด้วยการที่สองคนร้องเพลงด้วยกันก็คือจะเป็นเพลงรักแท้กับเพลงรักแรก
อื
อื
ม
ม
หวานมาก
หวานมากมึงแฟนมีตคือน้ำตาลท่วมแบบกูไม่ต้องกินน้ำหวานเลยวันนั้นอะ
ใช่ โทษนะวันนั้นอะกูอะคอแห้งเลย
ใช่
คอแห้งเลยแบบ อ้า
ใช
อยู่อย่างเงี้ย่
ใช่
เออ
ทำไมอ่ะในนั้นไม่มีน้ำหรอ
มีกระบอกหนึ่งที่แบ่งกับมึงกินด้วยไง
เออ
เออ
ก็คือแบบชอบมากชอบแฟนมีตอันนั้นมากเอ่อแล้วก็เราไม่ได้ไปเปล่าๆไปเปืนนะจ๊ะ
ใช ใช่
นี่จ้ะเรามี giveaway ไปแจกเขาด้วยเอ่อ
ใช อุ้ยแต่แฟนคลับเขาน่ารักมากพอเห็นเราแจกอะทุกคนแบบอุ้ยอยากได้เหมือนกันแบบบางคนเขาก็ทำมาเขาบอกขอแลกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากแฟนคลับแจฟิล์มน่ารักทุกคน
โอ้ยน่ารักมาก น่ารักทุกคนจริงๆแล้วก็น่ารักทุก
จริงๆใช่
generation ด้วยเออ
ชอบการที่แบบเราไปขอสัมภาษณ์เขาเขาแบบได้ค่ะได้ค่ะอย่างเงี้ย
แล้วเขามากันเป็นกลุ่มเลยเออ
ใช่มากันเป็นกลุ่มใหญ่เลยแบบโอ้ยทุกคนแบบว่ารักแจมฟิล์มรักแจมฟิล์มอย่างเงี้ย
แล้วมีคำพูดหนึ่งที่ฉันบอกว่าเออมีอะไรอยากฝากบอกแจมฟิล์มไหมคะ คุณยายคนนั้นนะเขาก็ฝากบอกว่าอะไรนะ
อ่า
ฝากบอกแจมฟิล์มหน่อยว่าแบบแจมฟิล์มมาทำให้พวกเรามาเจอกันอย่างเงี้ย
เออ
น่ารัก
น่ารั ก
เหมือนแบบรวมกลุ่มรวมกวนเพื่อนเขาด้วยป่ะอืม
ใช่ แล้วแบบเขาแบบเขาเรียกอะไรแบบมาจากคนละที่อ่ะเธอแต่ว่าแบบว่าเราแบบรักคนคนเดียวแล้วเราก็มารวมกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อืมเอา คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนมารวมอยู่ในกระจุก
อืม ใช
เดียวกันอื่ม่
ใช
น่ารักแล้วแต่ละคนก็บอกว่าเนี่ยเรื่องเนี้ยแสดงได้ดีมากเลยนะชอบมากอืม
อืม อยากจะให้มีเรื่องอื่นๆอีกก็หวังว่าช่องวันจะจัดให้ทุกๆคน
ใช่ ใช
แล้วก็จัดให้พวกเราด้วย
่ ใช่
อยากดูอีก
เออ
อ่ะ เมื่อกี้ที่เราพูดถึง giveaway กันเนาะสำหรับ
ใช่
giveaway ที่พวกเราไปแจกหน้างานก็ได้ผลตอบรับแบบล้นเหลือล้นหลามแต่ว่าสำหรับออนไลน์อย่าเพิ่งเสียใจจ้ะ
ดีมาก อืม
พวกเรามี giveaway มาแจกเลยจ้ะ
ใช่ เป็นสติกเกอร์ของแจมฟิล์มแมวน้อยกับหมายักษ์นะคะจำนวนหนึ่งคู่
หนึ่งคู่
เพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องคู่กั
โอ้
น เราจะแจกเดี่ยวๆไม่ได้เอ
ย ไม่ได้ แล้วเราแจกทั้งหมด
อ
21 รางวัล
21 รางวัลอืม
ใครอยากได้ giveaway อันนี้นะคะช่วยกันออกแชร์คลิปวิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นในช่องทาง Facebook TikTok หรือว่า
ทวิตเตอร์
Twitter อะไรก็ได้
อืม
Everything Jingle Bell
ใช
อืม
แชร์ไปที่แห่งไหนก็ได้
่ ใช่
แล้วก็ช่วย ติดแท็กพวกเราด้วยอย่างเช่นถ้าใน Twitter ก็ช่วยติดแท็กทวิตเราโฮงานมาฮาก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าใน
อืม อืม
TikTok ก็โฮงานมาฮาก่อนเหมือนกันจ้าแค่พูดแล้ว
ประโยคเดียวกันแค่สำเนียงต่างใช่ปะ
ยังไงก็ติดแท็กมาให้พวกเรารู้ไงว่าแชร์เรานะจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากคอมเมนต์เล็กๆข้างใต้คลิปนี้ด้วยว่า
ใช่ ใช่จ้า อืมใช่
เราอะอยากบอกอะไรกับแจมฟิล์มเอางี้ดีกว่า
อืม นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวให้น้องพลอยขึ้น tie-in ขึ้น tie-in ที่อะไรขึ้น
อืม
research เฮ้ย
อ่า
ขึ้น
ขึ้นอะไรพลอยอีพลอยจะขึ้นแล้วตอนเนี้ย <laughs> อีพลอยจะขึ้นแล้วตอนเนี้ย
เอาเป็นว่าขึ้นรูปของ
อ่าใช
giveaway ละกันจะได้เห็นชัดๆว่าเราจะแจกอะไรมันเป็นสติกเกอร์เนาะ
่ อืม อืม ใช่
สำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราละกัน
อืม
อืม
เดี๋ยวยังไงรายละเอียดกิจกรรมพร้อมกับวันที่ประกาศเดี๋ยวเราคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะติดตามพวกเรากันเยอะๆนะคะจะได้ไม่พลาด โมเมนต์น่ารักน่ารักของแต่ละคู่นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ขอเป็นคนข้าง